ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามแงบ ครับ ลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับใส่แปดหลังเมื่อวาน นะครับลุ้น บางหลังแรกกันเลยครับ ไม้ เกี่ยวเขาแล้วไม้ มาไม้เป็นไดดอกแล้วหลายมือล่ะมาทง ใส่อยู่ฟังนี่ครับ หลังแรกเบิ้งหมานบ่ โอ้ยกบบ่เนาะ โอ้ย ถือบักยาวๆเหรอพี่น้อง ถือบักยาวๆอีกแล้ว นี่ อืมอืม ครับรุ่นหลังที่สองครับ ตัวบนอ หลังสอง มิดอินซินครับ มีแต่ปลาดิ้นตกแตกตกแตก โอ้ยมันกบบ่ เออได้ตัวหนึ่งพี่น้อง เขาอยู่เขาอยู่ นี่เด้กบ มาแล้วแต้มแรกแข่งงานเฮา นี่ นี่นี่ ครับหลังที่สาม แต้มแรกแห้งมันมาแล้ว ที่สามก็ใส่ใกล้ๆกันก็นี่แหละครับ ต้นต้นม่วง โตบ่นอหลังสามมีห้อยอยู่บ่ ลุ้นลุ้นลุ้น สามมิดโอ้มีอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง เขาอยู่เขาอยู่นี่ แต้มสองเฮา สองมันหมัน มาแล้วมาแล้วนี่ หลังสามเฮา ครับ รุ่นหลังสี่ น้องได้เคยไม่ใช่เบ็ดปลาครับ มีแต่ขอนก หลังสี่ จังไดเนาะ มีตัวบ่ แต่บ่มีเลย ยังเห็ดห้อยไว้ โอ้ย ทั้งสี่ มีพี่น้อง ทั้งสี่ก็มีตัว นี่นี่ สี่มีตัว งาม แจ่มแจ่ม ทั้งสี่มีตัวไปรุ่นหลังที่ห้าครับ ห้า ไปไปงานนี่ครับ นี่มาคนเดียวครับ อย่าไปมานำครับ อย่ายากเวียก ไปกับเขาอยู่ครับ หลังที่ห้า ไปนำกันครับพี่น้อง ที่หามิดอิ่มซิมครับ ไม่มีแต้มเลย ห้าเปล่า รุ่นหลังที่หกครับ ไปไปทางต้นไม้พุ่นละครับ หลังที่หก แต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ ห้อยบ่ หก หกมิตรครับ หลังยังคือเก่าครับ อีกสองหลังพี่น้องไปไปลุ้นน้ำกันอีกสองหลัง หลังที่เจ็ดเป็นอะไร อันนี้ครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดก็เงียบ อืม ปลายังคือเก่าครับ เรื่องหลังสุดท้ายครับพี่น้อง แต่พูนแจพูน นะครับ เรื่องหลังสุดท้ายว่าสิมานบ่แต้มบ่ น้ำยังหลายพี่น้อง น้ำบ่แห้งพี่น้องน้ำ ที่นี่บ่ค่อยแห้งน้ำ น้ำหลาย ไปแจพูนมีแต้มบ่น้องนี่ น้ำเพิ่งท่านเกี่ยวนะ แต่งานลมได้เกี่ยวก่อน งานหลงเกี่ยวก่อน ก็นิ่งทางสุดท้าย นิ่งแน่ มีแต้มบ่เอ้าไม่อยู่ แจมแจม ใช่งาม นี่ครับ สุดท้ายหอกหมานอยู่ เท่เบิ่งอยู่บ้านมาล่ะพี่น้อง เบิ่งตัวชัดๆ ไปครับ เว้นขึ้นสูงเหรอ หลาใช้กบ
อีหลาบ่ได้ไปยามนำ บ่ได้ไปใส่นำพร้อม ในพ่อบ้านใส่
หนึ่ง
หนึ่งแต
แต้มมาแล้ว
้ม สองแต้มพี่น้อง
อืมลงยากแต้มสาม
แต้มสามคือบ่ลงพี่น้องใหญ่โพดบ่
แต้ม สี่แต้ม
อืมได้สี่แต้มพี่น้อง
ไอ้ งามงาม
ออมหนึ่งพี่น้อง
ใช่เดียวกัน
ใช้เดียวกันเลย แงบขาดเบิด
แต้ม
ได้ อืม น้ำบกและกบเริ่มสิมีแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้ม
หนึ่ง แต้มงามอยู่
สอง สาม สี่แต้มพี่น้อง
ออมน้อยหนึ่ง
ได้ออมหน่อยหนึ่งพี่น้อง ยายเติบเก็บใบก่อน คลิปนี้กับหมานอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมิหลานะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ